ร้อนแต่เช้าเลยครับวันนี้ เมื่อวานนี่สุดๆ บรรยากาศตลาดสดสุรินทร์ครับแล้วก็บรรยากาศที่ ในตัวเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ วันนี้น่าจะ สถานการณ์ไม่ต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากๆครับ ร้อนแบบ แทบจะอยู่ไม่ได้กันเลยพี่น้องเนาะ แทบจะอยู่อยู่ยากเลยแทบจะอยู่ไม่ได้กันเลย บรรยากาศการค้าขายก็เงียบแล้วก็บรรยากาศของ อากาศก็ถือว่าสุดๆครับ ร้อนตับแตกกันเลยว่างั้นเนาะ พอเอากี่ถุง น้ำแข็ง น้ำแข็ง
น้ำแข็งเอา เจ็ดถุงค่ะเจ็ดถุง
เหลือวานเหลือสองถุงกันเลย เออ ช่วงนี้อากาศร้อน น้ำแข็งก็เปลืองหน่อยครับ ต้องลงเพิ่มครับเพราะว่าอากาศร้อนจัด เอาเข้าไปข้างในได้ไหมสามถุงได้ไหม เปิดให้เขาใส่นั่นก็ได้ตู้ถังเล็กอ่ะสองถังที่ยกไว้อัดนั่นอ่ะข้างนอกให้มีที่ไว้ ทีมนี้ครับทีมวัยรุ่นเลย อืม ทีมแบกน้ำแข็งครับหรือว่าทีมขนส่งน้ำแข็ง ช่วงนี้อากาศร้อนครับต้องลงน้ำแข็งเพิ่มครับเพราะว่า ละลายเร็ว เร็วถึงเร็วมากครับอากาศ ถือว่าสุดๆเลยครับพี่น้องเนาะ เข้าขั้นเลยช่วงนี้ ร้อนมากๆครับตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ ร้อนมากมายร้อนจนไม่มีใครอยากมาตลาดกันแล้ว เพราะอากาศนี่ โอ้พี่น้องอย่าว่าเลยเนาะ ก็อยากพากพี่น้อง หอนแห้งหอนแห้ง นี่ครับช่วง หกโมงครึ่งครับแต่ว่าอากาศร้อนมากครับ เหงื่อแตกตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่ามันอบอ้าวครับเนาะอุณหภูมิมัน คุกรุ่นแต่เช้าวันนี้ ขายของคุ้มค่าน้ำแข็งบ่ทุกวันครับพี่น้อง ค้าขายก็เงียบ วันค่าน้ำแข็งก็วันละหลายกระสอบครับ เพราะว่า ต้องแช่ให้ให้อยู่ครับถ้างั้น ของแพง ของจะเสีย ของจะเสียก็จะมีปัญหาอีก ยากมากครับการค้าขายทุกวันครับเนาะ ร้อนแบบนี้ครับ สวัสดีครับป๋า อากาศร้อนมากๆครับเนาะยิ่งช่วงกลางวันช่วงบ่ายนี่สุดๆเลยครับช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนี่ โอ้โหพี่น้องเลยเนาะ ทะลุเลยครับเรื่องของความร้อนครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้าตลาดสดสุรินทร์ครับ จุดพิกัดที่ ถนนเทศบาลสามครับปศุสัตว์จังหวัดครับ กับอากาศที่ร้อนมากๆครับพี่น้องรอฝนอยู่ครับเนี่ย ตอนนี้ก็รอฟ้ารอฝนเมื่อไหร่จะมาทักทีเนาะ จะได้คลายร้อนกันมั่งครับ เพราะว่าตอนนี้สุดๆไปเลยพี่น้อง ร้อนจริงๆนะ ร้อนมากๆแล้วว่าไข่ก็จะขึ้นอีกเรื่อยๆครับเพราะว่าอุณหภูมิร้อนจัดๆอย่างเงี้ย มีทาง ผู้ค้าส่งบอกว่าตอนนี้ไข่เริ่มขยับขึ้นอีกเรื่อยๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนไข่ก็ไก่ก็ไม่ค่อย ผลิตไข่ออกมาฮะแล้วก็ฟองก็เล็กไก่เครียดครับ ว่าอย่างนั้นไปเนาะ ไข่จะขึ้นราคาฮะ ช่วงนี้ไข่ขึ้นราคาพี่น้องดูครับดูราคาไข่ครับ ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอากาศร้อนว่างั้น ไข่เริ่มปรับราคาขึ้นอีกแล้วก็ทยอยขึ้นราคาไปเรื่อยๆครับเนาะอ่ะ ขอบคุณพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์การค้าขาย อัปเดตสถานการณ์ของ ตลาดสดให้เพื่อนได้ชมกันนะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับให้ชมคลิปแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมพวกเราสวัสดีครับ